วิเคราะห์ในมุมการตลาดทำไมวง BUS Because of You I Shine ถึงปังมาก ทั้งที่เพิ่งเดบิวต์มาได้แค่เดือนกว่า หนึ่ง. น้องๆ มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่แล้วมาตั้งแต่รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival หลังจากที่รายการจบแล้ว ทางค่ายได้มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงฐานแฟนคลับต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ต เจ็ดแปดเก้า Time Capsule หรือการให้น้องๆ สิบสอง คนไปออกอีเวนต์และรายการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ภายใต้ชื่อ เจ็ดแปดเก้า Debut Group เพื่อให้คนนอกด้อมเนี่ยได้เริ่มรู้จักน้องๆ และก็จดจำน้องๆ ได้ Key Takeaway หนึ่ง ปรับใช้กับธุรกิจ คือเมื่อแบรนด์เราเริ่มมีฐานแฟนคลับแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการรักษาฐานลูกค้านั้นไว้ให้ดีค่ะ เพราะการดูแลลูกค้าเก่าเนี่ยใช้เงินและเวลาน้อยกว่าไปหาลูกค้าใหม่ถึง หก เท่า แถมลูกค้าเก่าที่เขาจงรักภักดี เขาจะเป็นคนช่วยเราป่าวประกาศแบรนด์ให้คนอื่นรู้จัก เหมือนเราได้free marketing ไปในตัวโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ สอง Member ทั้ง สิบสอง คนมีความสามารถและสไตล์ที่หลากหลาย มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าใครจะชอบแนวไหน วงนี้ก็มีครบหมดเลยค่ะ พร้อมตกคนได้ทุก segment Key Takeaway สอง Product ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ สินค้าที่คุณภาพดีโดดเด่นแตกต่างมีเอกลักษณ์ยังไงก็มีคนรอซื้อแน่นอน และยิ่งถ้าแบรนด์ของเรานะคะ มี Product Line ที่กว้างและหลากหลาย ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะขยายฐานลูกค้าได้ไม่ยากค่ะ สาม. การโปรโมทที่เข้ากับกระแสปัจจุบัน เรื่อง content marketing ต้องยกให้ค่ายนี้จริง ๆ ค่ะ ทั้งในแง่ความคิดสร้างสรรค์ของเนื้อหาและความถี่ที่เขาลงโพสต์ด้วย มาลองดูตัวอย่างไอเดียที่เขาทำกันค่ะ อย่างแรกเลย หนึ่ง เพลงร้อยเวอร์ชันไม่เกินจริง เพลง Because of You I Shine ซึ่งเป็น debut single นะคะ มีเวอร์ชันทั้ง เอ็ม วี ทั้ง Dance Performance ที่หลากหลายมาก ๆ หรือว่าจะเป็นการทำคลิปสั้นหลากหลายรูปแบบโดยที่ใช้แผ่นเสียงของเพลงนี้ไปเรื่อย ๆ คลิปสั้นจะเข้าถึงคนได้ง่ายมากในยุคนี้ค่ะทำให้เพลงเนี่ยติดหูทุกครั้งที่ไถ feed ต้องเคยได้ยินเพลง Because of You I Shine บ้างแหละ ถัดมาค่ะ คือการที่member ทุกคนขยันอัพรูปอัพคลิปบ่อยๆ ก็ทำให้ได้อยู่ในกระแสตลอด หรือว่าจะเป็นการไปออกรายการต่างๆ เรื่อยๆ ก็ไปตกคนนอกด้อมให้มาเป็นแฟนคลับเพิ่มอีกรัวๆ รวมถึงการมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แทบจะทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็น vlog เบื้องหลัง หรือทุกโอกาสพิเศษคริสต์มาสปีใหม่วันเด็กก็ไม่เคยแผ่วเลยค่ะ มีคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้ดูได้ตลอด และยังมีคลิป challenge หรือว่าอะไรที่กำลังเป็นเทรนด์เขาก็เล่นตามตลอดไม่มีแผ่วเลยค่ะ Key Takeaway ข้อนี้คือ Content Marketing มีผลอย่างมากถึงมากที่สุดเลยในยุคนี้ค่ะ บางแบรนด์สินค้าดีแต่ไม่ทำคอนเทนต์ก็รอดได้ยากนะคะ แต่การทำคอนเทนต์ให้ปังต้องเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าก่อนว่าเขาชอบแบบไหน และต้องทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่มามาหายหายหาโอกาสที่จะสร้าง engagement กับคนดูอย่างสม่ำเสมอค่ะ สี่. ชื่อวงที่จำง่ายแต่มีความหมายแฝง BUS ย่อมาจาก because of you I shine เพราะคุณเราจึงเปล่งประกาย เป็นชื่อที่ตั้งใจจะบอกเล่าถึง core value ของวงค่ะว่าทุกคนก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดามาก่อน แต่ว่าเพราะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนถึงมีวันนี้ได้ ก็เหมือนเป็นคำขอบคุณและ appreciate แฟนคลับไปในตัว คอนเซปต์ดีแบบนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ Key Takeaway ข้อ สี่ คือ ในการทำแบรนด์ให้ปัง สิ่งสำคัญอยู่ในทุกองค์ประกอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดยืนของแบรนด์ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกอิน จากลูกค้าธรรมดาธรรมดาก็พร้อมกลายเป็นสาวกทันที ห้า แรงสนับสนุนอย่างมากจากเหล่าแฟนคลับ แฟนคลับตามไปงานต่างๆ ถ่ายคลิปมาลงช่วยกันปั่นเทรนด์และมี account แฟนคลับสร้างเองเยอะมาก ช่วยบอกต่อความปังของน้องๆ Key Takeaway คือเป้าหมายสูงสุดของการทำแบรนด์ในยุคนี้ ไม่ใช่แค่การสร้างยอดขายอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นการสร้างสาวกที่จะช่วยป่าวประกาศแบรนด์ของเราให้กับคนอื่นๆ จึงจะทำให้แบรนด์ของเราเติบโตได้อย่างยั่งยืน ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ทำให้วง BUS เป็นวงน้องใหม่ที่มาแรงมาก และมีเชื่อว่าในอนาคตจะยิ่งปังขึ้นไปกว่าเดิมอีกแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้พี่สาวหรือมัมหมี่น้องบัสคนไหนมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ